อย่าไปลองอย่าไปเทสแล้วก็ระวังเด็กให้ดี ระวังเด็กให้ดี ไม้ประดับไม้มงคล สาวน้อยปะแป้ง อันตรายมีพิษเตือนภัยในบ้าน สาวน้อยปะแป้ง อันตรายเด้อ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ต้นไม้ประดับบ้านสวยงามอิหลีนะครับ สาวน้อยปะแป้ง เบิ่งความงามมันแล้ว เย็นตาสบายใจนะครับ มันก็น่าปลูกคือว่านั่นแหละ เพราะว่ามันงามบ่ว่าสิปลูกด้วยความรักต้นไม้หรือว่าปลูกด้วยความเชื่อเชื่อว่าปลูกแล้วอยู่เย็นเป็นสุข ปลูกแล้วร่ำเล่าเล่ารวย <laughs> ก็แล้วแต่นะพี่น้องนะมื้อนี้มาเตือนภัยในบ้านบ่ว่าสิหลังบ้านหน้าบ้านเจ้าเลยแหละนะเพราะว่าคนปลูกไว้เยอะนี่นี่ในกระถางลังไข่เนี่ย <laughs> ต้นสาวน้อยปะแป้งนะครับ งามงามคนส่วนมากสิรู้จักแต่ความสวยความงามความน่าปลูกของมัน แต่กะคนส่วนมากคือกันที่บ่รู้จักว่ามันมีพิษนะครับ อีสานบ่เจ้าก็เลยเอามาเตือนว่าควรระวังบ้างที่ปลูกปลูกกันในบ้านน่ะนะ ยิ่งเด็กเล็กเด็กน้อยที่บ่รู้ประสีประสาอีหยังนั่นน่ะ ควรระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่คือสาวน้อยปะแป้งสวยงาม แต่มีพิษมีภัยในตัว มีพิษจังไหนวะติก็มีพิษที่ยางของมันนี่แหละพี่น้องนะยางมันนี่มีพิษหลายแรงนะครับยางของมันบ่ว่าสิตามลำต้นหรือตามก้านตามใบ มีพิษเบิดนะครับ ถ้าเฮาลง เด็ดใบ เด็ดใบแล้วก็ขยี้นะครับ ขยี้จังซี่ยางยางติดนิ้วมือแล้วนะครับ ถ้าเฮาไปขยี้ตาก็สิระคายเคืองแสบตามาก ถ้าเฮาลงเอาอันนี้จากจังซี่ ไปย่ำไปเคี่ยวไปเข้าปากเนี่ยน่ะสิทำให้ร้อนทำให้แสบระคายเคืองแบบรุนแรงเลยนะครับ ถ้าคน กินเข้าไปมากๆมีอาจถึงชีวิตได้นะครับบ่ว่าสิผู้น้อยหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเล็กเด็กน้อยนะเอานี่เข้าปากนะพี่น้องรับรองว่ามันปากนี่พองเป็นโอ้หลายมื้อเป็นอาทิตย์เนี่ยกินข้าวบ่แซ่บเพราะว่ามันแสบมันห้อนไปเบิดนะครับ นี่แค่อย่างของมันนะครับ ถ้านี่นี่เอาแค่แค่แค่นิดเดียวนะสีแสบสีระคายเคืองอีหลีนะครับอย่าไปลองอย่าไปเทสแล้วก็ระวังเด็กให้ดี ถ้าผู้ใดมี สาวน้อยปะแป้งในบ้านนะควรแยกควรแยกจาก ให้มันห่างๆให้มันปลอดภัยคือว่านั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เขาก็บ่ไว้ใจเด็กน้อย เพราะว่าเด็กน้อยมันก็ตามประสามันนะ นี่ก็สวยก็งาม แต่ไว้ใจบ่ได้คือกัน <laughs> นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเขาปลูกไว้ในบ้านเขาก็ไว้ใจเด็กน้อยก็บ่ได้คือกันนะ <laughs> ถ้าถ้ามันเด็กน้อยมันหลงมันลืมบ่รู้รู้เท่าบ่ถึงการจังซั่นก็สิเด็ดไปยำระวังนะครับระวังถ้าเฮาหลงเฮาลืมโดนเอานี่เข้าปากไปแล้วเฮาควรแก้จังไดวะที่กะเอาเอาอันนี้ออกแล้วก็พยายามล้างด้วยน้ำสะอาดให้มากที่สุดนะครับ นี่ทางการเขาก็บอกมาแล้ว เตือนมาแล้วนะ ว่าอันนี้มันมีพิษอีหลี <laughs> เสียบ่ล่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอีสานบ่เจ้าบ่ได้ออกมา บอกว่าต้องห้ามปลูกต้องไม่ควรมีไว้ไม่ควรควรเอาทิ้งบ่แมนนะพี่น้องก็แล้วแต่ใจชอบใจรักนะครับ อันนี้แค่เอามาบอกมากล่าวกันกับพี่น้องให้ระวังจากน้อย <laughs> สรุปเลยว่าอย่างทุกส่วนของต้นสาวน้อยปะแป้งนี่เฮาบ่ควรสิโดนบ่ว่าหม่องใดก็สร้างบ่ว่าผิวหนังหรือว่าหม่องใดก็สร้างนะครับ ถ้าเข้าปากแห้งแล้วและแล้วไปเลยนะครับก็เตือนภัยนะครับ อีสานบ่เจ้าเข้าใจในคนรักต้นไม้แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันมีพิษ สวัสดีครับ